ครับสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะเริ่มระดับเราก็อยู่ไป
ครับในส่วนของ สิงห์บุรีเรานะครับเนื่องจากว่า ได้รับผลกระทบนะครับจากการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาลงมาก็ทำให้พื้นที่บางส่วนของจังหวัดสิงห์บุรีโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ ที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ของอำเภออินทร์บุรีก็ได้รับผลกระทบจากน้ำ ล้นตลิ่ง ท่วมบ้านเรือนราษฎรไปซึ่งในเบื้องต้นนี้เองนะครับ ทางอำเภอก็ดีทางผู้บริหารท้องถิ่นก็ดีรวมทั้งพี่น้องประชาชนและภาคเอกชนก็ช่วยกันในการระดมความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งก็คิดว่า ในการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นเนี่ยก็เยียวยาในที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเรื่องของการ แบบสิ่งมังกรเรื่องบริโภค นะครับข้อต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน และการนั้นก็ได้ให้ ทางอำเภอทางท้องถิ่นช่วยกันในการที่ปัญหานั้นขยายวงกว้าง การสร้างการป้องกันพื้นที่ ที่ยังรักษาไว้ได้นะครับซึ่งหลายฝ่ายก็พยายามที่จะดูแลสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งในเบื้องต้นนี้จากการสำรวจของ ทางอำเภออินทร์บุรีก็ทราบมาว่ามีพื้นที่ที่ได้ประสบผู้ประสบภัยห้าตำบลนะครับของเทศบาลสี่สิบเอ็ดหมู่บ้าน ครัวเรือนได้รับผลกระทบประมาณ สองพันสามร้อย กว่าครัวเรือนนะครับพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนนะครับซึ่งแต่ละคนนั้น ร่วมภาครัฐปลอดภัยซึ่งในเบื้องต้นนี้เองนะครับ ทางอำเภอก็ดีทางผู้บริหารท้องถิ่นก็ดีรวมทั้งพี่น้องประชาชนและภาคเอกชนก็ช่วยกันในการระดมความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งก็คิดว่า ในการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นเนี่ยก็เยียวยาในที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเรื่องของการ แบบสิ่งมังกรเรื่องบริโภค นะครับข้อต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน